โอเค สวัสดีครับ ก็มาทบทวนกันก่อนจะสอบเก็บคะแนนแล้วกันเนาะนะครับ ก็เท่าที่ทราบมาก็คือว่า อ่า มันมีข้อกากบาทใช่ไหมข้อกากบาทก็จะพูดถึงเรื่อง เอนไซม์และขั้นตอนต่างๆ อันไหนตรึงอันไหนก็คือ อันนี้เราผ่านหมดแล้วนะ แต่ว่าข้อเขียนเนี่ยเราจะมาย้ำกันนิดนึงแล้วกัน ข้อเขียนส่วนแรกเนี่ยเขาพูดถึงเรื่อง นะที่ที่ส่งกันมาให้ก็คือเขาพูดถึงเรื่องการหายใจแสงใช่ไหม นะข้อเขียนเนาะเขียนก่อนข้อเขียน นะครับ ข้อแรกเนี่ยนะ ที่เขียนมาคือเขาพูดถึงเรื่อง photo respiration นะ photo respiration นะ คือกระบวนการหายใจแสงใช่ไหมครับ อันนี้มันอยู่ในคลิป ที่ลิงก์ที่ให้ไป ไปดูในลิงก์ อันนี้ลิงก์ดีมากของสสวทค่อนข้างละเอียดแอนิเมชันสวยงามประมาณนี้ แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ย อันนี้อาจจะหาอธิบายยากนิดนึงก็คือเรื่องปัจจัยที่ นะปัจจัยที่เกี่ยว ข้องกับ การสังเคราะห์ ด้วยแสงนะครับนะ เนี่ย อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับนะปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยแน่นอนว่าปัจจัยแรกที่สำคัญก็คืออะไรครับก็คือแสง นะแน่นอนว่าสังเคราะห์ด้วยแสงเนาะก็ต้องแสงใช่ไหมคราวนี้แสงสำคัญยังไงแสงเนี่ยเป็นแหล่ง พูดง่ายคือเป็นแหล่งพลังงานแหละนะเพราะว่าพืชเนี่ยสามารถนำพลังงานแสงใช่ปะนะพืชเนี่ยสามารถนำพลังงานแสงเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังงานเคมี ก็คือเปลี่ยนในรูปของ เอ ที พี แล้วก็ เอ็น เอ ดี พี เอช ใช่ปะให้เราใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นแสงเนี่ยจำเป็นนะไม่มีแสงพืชไม่สามารถสังเคราะห์ไม่สามารถสร้างอาหารได้ใช่ไหมครับนะ คราวนี้เวลาเราศึกษาเรื่องพืชเนี่ยนะครับเราก็มาเราก็เอาพืชเนี่ยมามาวัดค่า ความเข้มแสงในช่วงแสงที่แตกต่างกันใช่ไหมแล้วดูอัตราการเกิดปฏิกิริยา กราฟก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เราพูดถึงโครงสร้างกราฟก่อนนะครับซึ่งไอโครงสร้างกราฟเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องปัจจัยอื่นด้วยเพราะฉะนั้นก็รู้ไว้นะก็ดีนะครับนะ แกน y เนี่ยนะครับนะอันนี้คือ อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสง นะ อัตราการ สังเคราะห์ ด้วยแสงคือเรากำลังเปรียบเทียบเนาะบางทีเขาใช้คำว่าอ่า ซี โอ ทู uptake ก็ได้ นะ uptake คือการเอานำเอาเข้าไปใช่ไหมเพื่อง่ายคือถ้าเราเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปใช้เนี่ยแปลว่าเรากำลังสังเคราะห์ด้วยแสงอยู่เพราะฉะนั้นมันก็คือหลักการในการอ้างอิงชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับนะส่วนหัวข้อนี้ของเราแสงเพราะฉะนั้นแกน x ก็คือความเข้มแสงนะครับหรือว่า light Intensity ความเข้มแสงนะครับนะเขาก็จะให้ความเข้มแสงในค่าที่แตกต่างกันเช่นไอ้ห้านะ ให้สิบให้ยี่สิบให้สามสิบให้สี่สิบอะไรก็ว่าไป นะอันนี้คือความเข้มแสงต่างๆคราวนี้เขาเอาพืชมาปลูกสมมุติเรามีพืชชนิดหนึ่งแล้วกันนะสมมติเขามีพืชมาปลูกพืชชนิดนี้เป็นอย่างนี้ปึ๊บกราฟโค้งอย่างนี้ นะครับอันนี้สมมติเราให้เป็นกราฟพืชชนิด A แล้วกันนะพืชชนิด A เขาก็มาดูว่าเออกราฟมันบอกอะไรบ้างนะครับนะนะอย่างเช่นจุดแรกที่สำคัญที่ควรจะรู้คือจุดตรงนี้ จุดตัด แกน x นะครับนะนะครับ นะ จุดตัด แกน x จุดเนี้ยคืออะไรนะจุดเนี้ยเขาจะเรียกว่าจุด compensation นะเราจะเรียกว่าจุด compensation ข้อสอบชอบถามนะ คือถ้าถ้าในเรื่องปัจจัยเนี่ย compensation point เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเป็นจุดที่ต้องถามแน่ๆนะ จุดตัดแกน x เนี่ยแล้วก็จุด compensation point นะครับ compensation point คือความหมายของ compensation point คืออะไร นะความหมายของ compensation point คืออัตราการจุดที่อัตราการหายใจ เท่ากับอัตราการสังเคราะห์ ด้วยแสง อ่ะมันคืออะไรมาอธิบายก่อนนะครับคือปกติแล้วพืชเนี่ยมันก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเนาะ พืชก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับแน่นอนว่าพืชเนี่ยต้องมีการหายใจ การหายใจการหายใจคืออะไรครับก็คือการที่เราสลาย คาร์โบไฮเดรตใช่ปะแล้วก็ใช้ออกซิเจนใช่ไหมครับแล้วเปลี่ยนไปอะไรครับ เปลี่ยนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำเอ๊ะคุ้นๆไหม ถ้าเธอลองกลับสมการ นะ กลับสมการเธอจะเห็นอะไรครับ การหายใจคือการที่เราเอาอะไรครับ เอาอะไร เอาน้ำตาลออกซิเจนเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำ แต่ส่วนกลับของมันข้างล่างคืออะไร กระบวนการกลับข้างล่างคือกระบวนการอะไรครับสังเคราะห์ด้วยแสงไง เออมันคือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง สังเคราะห์ด้วยแสงคือพืชเนี่ยเอาคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำ แล้วปล่อยไปเลยสร้างเป็นน้ำตาลแล้วก็ออกซิเจนให้เรา เพราะจริงๆแล้วการหายใจกับการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยมันเป็นส่วนกลับกัน ส่วนที่มันกลับกันอยู่นะครับส่วนนั้นกลับกันอยู่คราวนี้มันพิเศษยังไง คือพืชเนี่ย เรารู้แล้วพืชเนี่ยสังเคราะห์ด้วยแสงได้แสดงว่าพืชเป็นไงพืชสร้างอาหารได้ นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสร้างอาหาร นะ ส่วนการหายใจคือการคืออะไรคือการใช้อาหารเนี่ยสร้างเป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นจุด compensation point เนี่ย เราเรียกกันง่ายๆคือจุดที่เราใช้พลังงานเนี่ยเท่ากับสร้าง เราใช้อาหารในการหายใจเนี่ยเท่ากับสร้างอาหารที่ขึ้นมานะครับหรือเราเรียกกันง่ายๆคือจุดคุ้มคุ้มทุนแล้วกัน จุดที่มันคุ้มคุ้มทุนคือใช้เท่ากับสร้าง เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้นะครับนะแปลว่าอะไร ถ้าเราให้ความเข้มแสงเนี่ยเท่ากับ ห้า ก็คือจุด compensation point ของพืชชนิดเนี่ยมีค่าเท่ากับ ห้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราให้แสงเท่ากับ ห้า พืชเนี่ยจะสร้างอาหารเท่ากับใช้อาหาร มันจะไม่ตายแล้วก็ไม่โตนะงั้นจุดตรงนี้คือจุดที่ไม่ตาย แต่ไม่โต เพราะว่าใช้เท่ากับสร้างนะครับอ่ะมาลองวิเคราะห์กราฟต่อนะครับกราฟ คราวนี้ไอ้กราฟตรงนี้นะครับ อัตราการสังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับนะถ้ามันมากกว่าศูนย์ตัวนี้คือศูนย์เนาะศูนย์นี่คือจุดใช้เท่ากับสร้างใช่ไหมครับนะใช้เท่ากับสร้าง คือพูดง่ายๆคือข้างล่างเนี่ยคือใช้ งงไหมอ่ะสมมติเราให้ความเข้มแสงเท่ากับ สอง เกิดอะไรขึ้น กราฟมันเป็นไงครับ กราฟมันติดอยู่ในแดนลบใช่ปะกราฟมันติดอยู่ในแดนลบ แสดงว่าตรงเนี้ยมันสร้างอาหารเป็นลบ เพราะอะไรครับ เพราะเราใช้มากกว่า แต่ถ้าเกิดเราให้ให้แสงไป สิบ อัตราการสังเคราะห์แสงเป็นไง มันอยู่ในแดนบวก แสดงว่าเราเป็นไงครับ เราสร้างเนี่ยมากกว่าใช้งั้นจุดตัดตรงนี้จุดตรงนี้คือจุดจุดคุ้มทุน ถ้าต่ำถ้า y เป็นลบเมื่อไหร่ คือใช้มากกว่าสร้างพืชอยู่ได้ไหม ไม่ได้ตาย เพราะฉะนั้นสมมติพืชชนิดหนึ่งเนี่ยมีค่า compensation พอได้กับห้า แต่เธอให้แสงแค่สอง คือสมมติเราปลูกพืชในห้องนอนอ่ะ แล้วเราแค่เอาไฟฉายฉายให้มันเนี่ยสักพักมันตาย เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันได้รับแสงไม่เพียงพอ หรือเธอเอาพืชไปใส่ในที่มืดอ่ะ พืชไม่รับแสงหรือรับแสงน้อยมากๆ มันก็เป็นไง อัตราการสังเคราะห์แสงเนี่ยติดลบ ก็คือมันใช้อาหารเนี่ยมากกว่าสร้างอาหาร มันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้คือความหมายของของ compensation point นะครับ แล้วก็พื้นที่ที่อยู่ใต้นะที่แกน y เป็นลบก็คือใช้มากกว่าสร้างนะครับ คราวนี้เขาก็ค่อยให้ความเข้มแสงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะพบว่ายิ่งความเข้มแสงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย อัตราการสังเคราะห์แสงเป็นไง photosynthesis rate เป็นไงครับ ก็สูงตาม สมมติเราให้ สิบเนี่ยขึ้นตรงนี้ ให้ ยี่สิบ ขึ้นไปตรงนี้นะ แต่พอเราให้ สามสิบ กับ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ อัตราการสังเคราะห์แสงเป็นไงครับ มันแทบไม่ขึ้นแล้ว เออ จุดตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าจุดที่สองนะครับ ชื่อว่าจุดอิ่มตัว จุดอิ่มตัว หรือว่า saturation point หมายความว่าอะไร จุดเนี้ยนะ จุด saturation point เนี่ย ก็คือ ต่อให้เธอให้แสงมากไปกว่านี้ มันก็ไม่สามารถสร้างได้เท่านี้แล้ว คือมันเต็มที่ละ ฉันทำเต็มที่ละ เธอให้มากกว่านี้ ฉันก็สังเคราะห์ได้แสงมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ นี่คือจุดอิ่มตัวนะครับ จุดอิ่มตัว เพราะฉะนั้นกราฟเรื่องปัจจัยเกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยนะครับ มันมีจุดที่สำคัญ สอง จุด ก็คือจุด compensation point คือจุดที่ใช้เท่ากับสร้าง จุดที่ไม่ตายแล้วก็ไม่โต กับจุดที่ชื่อว่าจุดอิ่มตัว หรือ saturation point ก็คือให้มากกว่านี้ ฉันทำไม่ได้แล้ว ฉันเต็มที่ละ ฉันได้แค่นี้นะครับนั้นมี สอง จุดนะ โอเค อันนี้ก็คือจุดเน้นที่สำคัญของเรื่องนี้นะครับ คราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างโจทย์หรือตัวอย่างการวิเคราะห์แล้วกันนะนะครับอ่ะก่อนที่จะก่อนที่จะย้ายไปที่โจทย์นะนะเรามีจุดที่สำคัญ สอง จุดชื่ออะไรนะ จุดอิ่มตัวกับจุด compensation point นะครับ มีอยู่สองจุดนะ โอเค คราวนี้ข้อสอบมันจะออกเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนมากที่จะออกนะ ที่ข้าพเจ้าเคยออกด้วย เราจะออกเป็นกราฟนะออกเป็นกราฟมาให้ออกเป็นกราฟมาให้นะครับอ่ะแน่นอนว่าแกน y คืออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงอ่ะ ซี โอ ทู uptake ก็ได้นะครับนะ ยิ่งดูดคาร์บอนไดออกไซด์มากก็ยิ่งสังเคราะห์แสงมากนะ จุดนี้ก็คือจุดความเข้มแสงนะ คือพลังงานแสง light intensity นะครับนะเขาจะให้กราฟมาแบบนี้ สมมติกราฟเป็นอย่างนี้ปึ๊ดนี่อ่ะนะอันนี้จะโอเคอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ สมมติตืดอันนี้กราฟแรกเนาะอันนี้เป็นพืช A นะครับ อันนี้กราฟกราฟกราฟอันนี้อันนี้กราฟ B เขาก็จะถามว่าเออ A กับ B คือพืชประเภทไหนเออ A กับ B คือพืชประเภทไหนนะครับ คราวนี้เรามาดูจริงๆอ่ะเรื่องนี้ไม่ยากนะวิเคราะห์ไม่ยาก เรามาดูนี้ก่อน เรามาดู compensation point ก่อน เราจะพบว่าอ่ะแล้วนี่เป็นสีแดงแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะไม่งงสีแดงปึ๊บเราว่าพืช A สีแดงเนี่ยนะค่า compensation point เมื่อเทียบกับพืช B ใครมากกว่ากัน มากกว่ากัน เออ แน่นอนว่าจากที่เรารูปเราก็พบว่า compensation point เนี่ยนะครับนะนะ compensation point คือจุดตัดแกน แกนอะไร แกน x จุด compensation point คืออะไร คือจุดที่ใช้เท่ากับสร้าง ก็คือไม่ตายแล้วก็ไม่โตใช่ไหมครับนะไม่ตาย ไม่โตนะเราจะพบว่า compensation point ของ A เนี่ยนะครับ มันเป็นไง compensation point ของ A เนี่ยเป็นไงครับ คอมของ A เนี่ย มากกว่า คอมของ B แปลว่าอะไร แปลว่าพืช A ต้องการแสงมากกว่าพืช B ใช่ปะ เออ อันนี้สมมติต้องการแสง สิบ ถึงจะอยู่รอดได้ อันนี้ต้องการแสงแค่ ห้า ก็อยู่รอดได้แล้ว แปลว่าอะไร แปลว่า พืช A ต้องการแสงมากกว่าพืช B นะ นะ ตรงนี้นะ ถ้าคอม A มากกว่า B แปลว่า A เนี่ย ต้องการแสง มากกว่า B เพราะฉะนั้น A เนี่ยควรจะเป็นพืชกลางแจ้งหรือพืชในร่ม A ควรจะเป็นพืชกลางแจ้งหรือพืชในร่ม A ต้องการแสงมากกว่า แสดงว่าพวกนี้เป็นพืชกลางแจ้งนะ เป็น outdoor plant หรือว่าเป็นพวก sun plant ก็ได้อะพืชกลางแจ้ง เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันต้องการแสงมากนี่ มันถูกพัฒนาการให้อยู่ในที่แสงมาก ส่วน B ก็คือพวกที่เป็น shade shade ว่าร่มเงาเนาะ ก็คือพืชอยู่ในที่ร่ม ร่มนะครับ ในที่ร่มต่างๆ ใช่ปะอ่ะ เราสังเกตอะไรอีก อันนี้คือจุด compensation แล้วมาลองดูจุด saturation บ้าง จุด saturation คืออิ่มตัวเห็นปะเราจะว่าพืช A เป็นไง A เนี่ย Z A เนี่ยนะครับ มากกว่า Z ของ B Z ของ B ตรงไหน อยู่นี้ เห็นปะ เธอให้ เธอให้พลังงานแสงแค่ ยี่สิบ เนี่ย ไปละ ส่วน A เป็นไง โอ้ย ให้ตั้งกับ ห้าสิบ อะ ถึงจะเต็ม นะ แปลว่าอะไร แปลว่า A เนี่ย นะ มันต้องการแสงมากกว่า B มันถึงจะอิ่มตัว ใช่ไหมครับ ก็แน่นอนมันต้องเป็นพืช พืชกลางแจ้งเลยนะครับ มันถึงต้องการแสงเยอะๆใช่ปะ ดังนั้นเนี่ย มันจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่สามารถปลูกอ้อยในบ้านได้ ขณะที่เราปลูกพลูด่างได้ เพราะอะไร เพราะพลูด่างเนี่ยมันเป็นพืช ในร่ม ส่วนอ้อยเนี่ยเป็นพืชกลางแจ้ง นะครับนะ นะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้คือ การวิเคราะห์กราฟนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราลองสรุปนะ สรุปกัน สั้นๆนะ สรุปสั้นๆเลยนะครับนะ เรื่อง ปัจจัยแสง ปัจจัยแสงนะครับ ปัจจัยแสง เดี๋ยวขอย่อยหนึ่งนะครับ เรื่องของปัจจัยแสงเนี่ยนะครับ โอเค สรุปตรงไหนดี สรุปตรงข้างแล้วกันนะครับ อ่ะ สรุป conclude conclude อธิบายทั้งหมดจริงๆมันสรุปแค่สั้นๆเนี่ยนะครับนะ ปัจจัยเรื่องแสง นะครับนะ พืชกลางแจ้ง นะ นะ พืชกลางแจ้งเนี่ยนะครับ ค่าเนี่ยจะมากกว่าพืชในร่ม ทั้ง คอม และ saturation เนี่ยนะครับ มากกว่า ในร่มเสมอ งงไหม เออ อ่ะ เขียน เขียนเผื่องงนะครับนะ ในเรื่องปัจจัยแสงนะครับนะ นะครับ พืชกลางแจ้ง นะ ทั้ง compensation และ saturation จะมากกว่าพืชในร่มเสมอ หรือบางทีเนี่ยอาจจะสรุปได้ว่าพืช ซี สี่ เนี่ยนะครับ ค่า compensation point และ saturation point เนี่ยจะมากกว่า ซี สาม ทุกค่า เพราะอะไร ซี สี่ มันคือพืชเขตร้อน มันคือพืชกลางแจ้งนะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจัยแสงนะ ซี สี่ จะไม่มีมากกว่า ซี สาม ทั้งหมดนะ ทั้ง saturation และ compensation นะครับนะนั้น A ก็คือพืชกลางแจ้ง B คือพืชในร่ม ต้องระวังดีๆนะ อันนี้คือปัจจัยอะไร ปัจจัยของแสงนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะพูดถึงปัจจัยที่สอง คือปัจจัยของคาร์บอนไดออกไซด์จะพูดถึงปัจจัยของคาร์บอนไดออกไซด์โอเค เดี๋ยวตัดคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวเกิน